You're listening to The Summary.
สวัสดีค่ะ เข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยที่ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนระอุขึ้นทุกวันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2569 แล้ว เหลืออีกแค่เดือนนิดๆเท่านั้นเองก็จะถึงวันเลือกตั้งใหญ่ 8 กุมภาพันธ์ บรรยากาศนี้เข้มข้นสุดๆ เลยค่ะ แต่ทีนี้มันก็มีคำถามใหญ่ที่หลายคนก็คงคาใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้เลย ก็คือ ไอ้กระแสความนิยมของพรรคประชาชน ที่เราเห็นว่ามันแบบโอ้โหถล่มทลายใน Social Media เนี่ย
ครับ ที่เห็นกันเยอะ
ใช่ค่ะ ตกลงแล้วมันเป็นของจริงที่หยั่งรากลึกจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาในโลกออนไลน์กันแน่คะพูดง่ายๆเลยก็คือ คนยังชอบพรรคนี้อยู่จริงไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะสถานการณ์ของพรรคประชาชนตอนนี้เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันเหมือนกับมีโลกสองใบซ้อนกันอยู่เลยครับ ที่เรียกว่าทวิลักษณ์
โลกสองใบเหรอคะ
ใช่ครับ dual reality คือในโลกใบหนึ่ง หรือในระดับชาติเนี่ย ผลโพลส่วนใหญ่ยังชี้ว่าพรรคยังคงได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอไปดูโลกอีกใบคือในระดับท้องถิ่น ผลเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาพรรคกลับแพ้เกือบทุกสนามเลย
โอ้โห
ซึ่งมันน่าสนใจมากเพราะการเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์นี้ เดิมพันสูงจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เลือกสส
แต่พ่วงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปด้วย
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นวาระสำคัญ เป็นหัวใจของพรรคเลย
โอเค โลกสองใบที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจากโลกที่จับต้องได้กันก่อนดีกว่าค่ะ คือผลการเลือกตั้งจริง ๆ ที่เกิดขึ้นแล้ว มันมีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ
มีครับ สัญญาณเตือนแรกที่ชัดมาก ๆ เลย คือการเลือกตั้งซ่อมสสที่พิษณุโลกเมื่อเดือนกันยายนปี 2567 ครับ
อ๋อจำได้ค่ะ
ที่นั่นน่าสนใจเพราะเป็นฐานเสียงเดิมของคุณปดิพัทธ์สันติภาดา ซึ่งก็เป็นคนสำคัญของพรรคเลย แต่ผลออกมาคือ
แพ้
ผู้สมัครของพรรคประชาชนแพ้ให้กับพรรคเพื่อไทยครับ คะแนนก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพื่อไทยได้ไปประมาณ 37,000ส่วนพรรคประชาชนได้ประมาณ 30,000
ห่างกันพอสมควรเลยนะคะ บทเรียนจากสนามนั้นคืออะไรเหรอคะ
มันบอกเราว่าเมื่อไม่มีตัวบุคคลที่มีบารมีสูงมาก ๆ อย่างคุณปฏิพัฒน์ลงเอง
ค่ะ
และต้องไปสู้กับกลไกของฝั่งรัฐบาลที่เขาผนึกกำลังกันซุ่มเต็มที่เนี่ย บางทีแค่แบรนด์พรรคอย่างเดียว อาจจะเอาไม่อยู่ครับ
แล้วมันก็มาตอกย้ำภาพนี้ชัดขึ้นอีกในการเลือกตั้งนายกอบจเมื่อต้นปี 2568 ที่ผ่านมา ที่บอกว่าแพ้เกือบทุกสนามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่น่าช็อกสุดๆสำหรับหลายคนน่าจะเป็นที่ภูเก็ตนะ ทั้งๆที่เลือกตั้งใหญ่ปี 66 ตอนนั้นยังเป็นพรรคก้าวไกลชนะสสแบบยกเกาะมาแล้วทำไมถึงพลิกล็อกได้ขนาดนั้นคะ
ใช่ครับภูเก็ตเป็นกรณีศึกษาที่น่าตกใจมาก แต่ภาพรวมคือพรรคส่งผู้สมัครไป 17 จังหวัด ชนะมาแค่ที่เดียวคือลำพูน
ที่เดียวเองเหรอคะ
ครับผม ส่วนสนามอื่น ๆ ที่เป็นไฮไลท์อย่างที่คุณว่ามาคือภูเก็ต หรือแม้แต่เชียงใหม่ ที่ถูกมองว่าเป็นเมืองหลวงคนรุ่นใหม่ ก็ยังแพ้ให้กับกลไกบ้านใหญ่ของเพื่อไทย
อืม
ถ้าไปดูฝั่งตะวันออกที่ชลบุรีก็แพ้กลุ่มการเมืองตระกูลคุณปลื้มแบบขาดลอยเลย ส่วนต่างเป็นแสนคะแนน สมุทรปราการก็สู้เครือข่ายบ้านใหญ่อัศวเหมให้ได้เหมือนกันครับ
โห ฟังดูเหมือนว่าในโลกความเป็นจริงในสนามเลือกตั้งจริง ๆ นี่พรรคเจองานหนักเลยนะคะ ทำไมความนิยมที่เราเห็นในโพลเนี่ย มันถึงไม่ถูกเปลี่ยนมาเป็นคะแนนเสียงในสนามท้องถิ่นล่ะคะ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ ความพ่ายแพ้ในท้องถิ่นอาจจะไม่ได้แปลว่าคนเลิกชอบพรรคเสมอไปครับ
อ้าวแล้วคะ
ครับ แต่มันสะท้อนพฤติกรรมอย่างหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เรียกว่าการเลือกตั้งแบบแยกบัตร หรือ split ticket voting ครับ
แยกบัตร มันคืออะไรคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
คือต้องบอกว่าคนเลือกตั้งสมัยนี้เขาฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็แยกแยะเป็น พอการเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศเขาเลือกด้วยอุดมการณ์
อืม
อยากเห็นประเทศเปลี่ยนไปในภาพใหญ่ ซึ่งพรรคประชาชนก็ตอบโจทย์ตรงนี้แต่พอเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น
ค่ะ
โจทย์มันเปลี่ยนไปเลยครับ เขาไม่ได้มองภาพใหญ่แล้ว แต่มองว่าใครจะมาเป็นคนดูแลชีวิตประจำวันของเขาได้ดีที่สุด
อ๋อ
ใครจะมาทำถนน ซ่อมไฟส่องสว่าง หรือแม้กระทั่งมางานบวชงานแต่งได้ ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่า กลุ่มการเมืองท้องถิ่น หรือที่เรียกว่าบ้านใหญ่ เขามีกลไกตรงนี้ที่แข็งแรงกว่ามาตลอด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเลือกตั้งใหญ่คือเลือกนายกของประเทศ แต่เลือกตั้งท้องถิ่นคือเลือกผู้ใหญ่บ้านที่พึ่งพาได้จริงในพื้นที่ มันคนละโจทย์กันเลย
ถูกต้องครับ
แต่แล้วที่ลำพูนเหรอคะ ที่เป็นจังหวัดเดียวที่ชนะได้ มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ
ที่ลำพูนนี่แหละครับ คือข้อยกเว้นที่พิสูจน์กฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ชัยชนะที่นั่นไม่ใช่ชัยชนะของกระแสพรรคเพียวๆนะครับ แต่มันเป็นสูตรผสมที่ลงตัวระหว่างกระแสพรรคบวกบ้านใหญ่
กระแสบวกบ้านใหญ่
ใช่ครับ เพราะผู้สมัครที่ชนะคือคุณวีระเดชภูพิสิทธิ์ เขาเป็นทายาทของตระกูลการเมืองท้องถิ่นที่ลำพูน มีฐานเสียงส่วนตัวที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อได้กระแสพรรคมาเสริมมันเลยทะลุเพดานที่พรรคอื่นเจอได้ครับ
โห ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าในโลกออฟไลน์เนี่ยกำแพงของระบบบ้านใหญ่ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญสุดๆ แต่ที่น่าแปลกคือ พอเราไปดูผลโพลมันกลับเป็นหนังคนละม้วนเลย มันต่างกันขนาดไหนคะ
ต่างกันมากครับ ถ้าเราไปดูโพลในช่วงปลายปี 2568 อย่างสวนดุสิตโพลเนี่ย ถ้าถามว่าจะเลือกพรรคไหน พรรคประชาชนยังคงมาเป็นอันดับหนึ่งที่ประมาณ 24-25%
ค่ะ ก็ยังสูงอยู่
แต่ที่น่าทึ่งจริง ๆ คือผลสำรวจของอีสานโพลครับ
ภาคอีสานนี่คือสมรภูมิที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมคะ มีสสเยอะที่สุด ผลออกมาเป็นยังไงคะ
ผลคือพรรคประชาชนนำโด่งมาเลยครับ ได้ไปถึง 34.4%ชนะทั้งพรรคเพื่อไทยที่ได้ 26.7%และพรรคภูมิใจไทยที่ได้
โอ้โห
6.4%ซึ่งมันสะท้อนปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอีสานแตกเป็นสามก๊กได้อย่างชัดเจนเลย
อีสานแตกเป็นสามก๊กหมายความว่าฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยถูกแบ่งไปเยอะมากเหรอคะ
ถูกต้องครับฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยส่วนหนึ่งได้ปันใจมาให้พรรคประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
อาจจะมาจากความผิดหวังในรัฐบาลชุดที่แล้ว หรืออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ แต่อีกด้านหนึ่งที่น่าจับตาก็คือ คะแนนของพรรคภูมิใจไทยก็พุ่งสูงขึ้นมาทัดเทียมกับเพื่อไทยได้เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งนี่เป็นสัญญาณเตือนว่ากระสุนหรืออิทธิพลของบ้านใหญ่ในภาคอีสานเอง ก็กำลังทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่อสู้กับกระแสเหมือนกันครับ
แต่ว่ามีโพลตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือนิดาโพลที่บอกว่าคนที่คนอยากให้เป็นนายกมากที่สุดคือ ยังหาคนที่เหมาะสมได้ สูงถึง 40.60%เลยนะคะ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ตัวเลขนี้สำคัญมากครับ มันชี้ให้เห็นว่าพรรคประชาชนอาจจะมีฐานเสียงจัดตั้ง หรือ Organic Vote ที่เหนียวแน่นอยู่ราวๆ 25%ของประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เลือกพรรคแน่ ๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่พรรคกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างหนัก ในการขยายฐานเสียงไปยังกลุ่มพลังเงียบ หรือ Swing Voter
กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ
ใช่ครับ ที่มีจำนวนมหาศาลกว่า 40%ซึ่งคนกลุ่มนี้ยังลังเล และเป็นกลุ่มที่จะชี้ขาดผลการเลือกตั้งจริง ๆ
ซึ่งมันก็วนกลับมาที่คำถามเดิมของเราเลยว่า ความนิยมที่เห็นในโลกออนไลน์เนี่ย มันจะเจาะไปถึงกลุ่มพลังเงียบพวกนี้ได้ไหม หรือมันเป็นแค่กระแสในหมู่แฟนคลับกันเองหรือเปล่าคะ
ถ้าถามว่าความนิยมในโลกออนไลน์เป็นของจริงไหมคำตอบคือจริงมากครับ
จริงมากเลยเหรอคะ
ครับ จากข้อมูลของ Wisesight ที่เป็นบริษัทวิเคราะห์ข้อมูล Social Media พบว่าพรรคประชาชน ครองพื้นที่สื่อออนไลน์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ สร้าง engagement หรือการมีส่วนร่วมได้สูงถึง 97 ล้านครั้ง โดยมี TikTok เป็นอาวุธหลักเลย
97 ล้านครั้ง
ครับ ตัวเลขระดับนี้มันมาจากผู้ใช้งานจริงที่มีตัวตนแน่นอนครับ ไม่ใช่ของปลอม แต่
แต่มันก็มีด้านมืดของสงครามข้อมูลอยู่ด้วย ที่เรียกว่า I.O. ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีการเปิดโปงจากสสชยพล สะท้อนดี ที่นำเอกสารมาแสดงให้เห็นว่าอาจจะมีทีมไซเบอร์จากหน่วยงานความมั่นคงทำปฏิบัติการด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามอย่างเป็นระบบ มีการสร้างวาทกรรมซ้ำๆ เช่น ล้มล้างสถาบัน หรือด้อยค่าทหารเพื่อโจมตีโดยเฉพาะ
แล้วเราก็ได้เห็นผลของบางบัตรแสบจะเลยในเหตุการณ์ที่แม่ค้าไล่คุณณัฐพงษ์ที่ตลาดสดขอนแก่น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคำพูดที่แม่ค้าคนนั้นตะโกนออกมามันเป็นชุดความคิดเดียวกับที่ I.O. ไซต์โจมตีเป๊ะๆเลยนะคะ
เหตุการณ์นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าปฏิบัติการ I.O. สามารถทำงานได้สำเร็จจริงๆ
อืม
คือเขาสามารถฝังชุดความคิดเหล่านี้ลงไปในหัวของคนบางกลุ่มได้ โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นเก่า หรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมในต่างจังหวัด
มันแสดงให้เห็นภาวะสังคมที่แตกแยกหรือ polarization ที่รุนแรงมากครับ
ค่ะ คือฝ่ายหนึ่งก็รักสุดใจ อีกฝ่ายก็เกลียดเข้ากระดูกดำไปเลย
ใช่ครับ ไม่มีพื้นที่ตรงกลาง
ประเด็นนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องผู้นำด้วยหรือเปล่าคะ การเปลี่ยนผ่านจากคุณพิธาที่มีภาพลักษณ์เป็นร็อกสตาร์มาเป็นคุณณัฐพงษ์ที่ดูเป็นนักวิชาการหรือเทคโนแครตมากกว่า มันส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ
ส่งผลแน่นอนครับ มันเป็นการแลกเปลี่ยนหรือ trade off อย่างหนึ่ง การมีคุณณัฐพงษ์เป็นผู้นำพรรคอาจจะได้ความน่าเชื่อถือในด้านการบริหารจัดการนโยบาย และข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้น
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะสูญเสียคะแนนนิยมส่วนบุคคล หรือคาริสมาที่คุณพิธาสามารถดึงดูดมวลชนได้อย่างมหาศาลไปส่วนหนึ่ง
หมายความว่าแฟนคลับบางส่วนอาจจะลดความกระตือรือร้นลงไป แต่ในกลุ่มที่เป็นฐานเสียงหลักๆล่ะคะ เขายังสนับสนุนเต็มที่อยู่ไหม
เรื่องนี้ดูได้จากกำลังเงินครับ
กำลังเงิน
ใช่ครับ แม้กระแสในบางโพลจะดูแผ่วลงไปบ้าง แต่ศรัทธาที่แปลงมาเป็นเงินบริจาคยังแข็งแกร่งมาก การที่พรรคสามารถระดมเงินบริจาคทะลุ 20 ล้านบาทได้ในเวลาสั้นๆ สะท้อนให้เห็นว่าฐานเสียงระดับ hardcore ยังคงพร้อมสนับสนุนพรรคอย่างเต็มที่ เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
โอเค งั้นเรามาลองปะติดปะต่อภาพทั้งหมดนี้กันค่ะ สรุปแล้วคำถามที่เราตั้งไว้ตอนต้นว่า คนยังชอบพรรคประชาชนอยู่ไหม คำตอบที่ได้จากข้อมูลทั้งหมดคืออะไรคะ
คำตอบคือยังชอบอยู่ครับ และเป็นความชอบที่มีตัวตนจริง ไม่ใช่แค่กระแสปั่น มีฐานเสียงที่เหนียวแน่นอยู่ราวๆ 25-35%ของประชากรเลยทีเดียว แต่ความชอบนี้กำลังเผชิญกับเพดานสองอย่างที่ใหญ่มากๆครับ
เพดานสองอย่างมีอะไรบ้างคะ เพดานแรกคือเพดานเชิงโครงสร้างครับ นั่นก็คือวัฒนธรรมการเมืองแบบอุปถัมภ์และระบบบ้านใหญ่ที่ทรงพลังมากในต่างจังหวัดทำให้ความชอบไม่สามารถถูกเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงได้ในทุกพื้นที่
ค่ะ
ส่วนเพดานที่ 2 คือเพดานเชิงข้อมูล หรือสงคราม I.O. ที่เราคุยกันไป มันทำให้การขยายฐานเสียงไปยังกลุ่มอนุรักษ์นิยมและคนรุ่นเก่าเป็นไปได้ยากมาก เพราะมีกำแพงอคติที่ถูกสร้างขึ้นมาขวางอยู่
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรกับการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ล่ะคะ ถ้าให้คาดการณ์ผลลัพธ์น่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ถ้าให้ฉายภาพนะครับในส่วนของสสบัญชีรายชื่อ หรือ Party List พรรคประชาชนมีโอกาสสูงมากที่จะมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อ
เพราะคะแนนส่วนนี้มาจากความนิยมในภาพรวมทั่วประเทศ แต่ในส่วนของสสเขตนี่จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากและดุเดือดมาก
ค่ะ
พรรคอาจจะเสียที่นั่งในเขตที่บ้านใหญ่แข็งแกร่งสุดๆ อย่างชลบุรี หรือสมุทรปราการ แต่ในทางกลับกันก็อาจจะได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นในเขตเมืองใหญ่ของภาคอีสานอย่างขอนแก่นหรืออุดรธานี ที่กระแสคนรุ่นใหม่ แรงพอจะสู้ได้ครับ
แล้วยอดรวมสสล่ะคะ พอจะสู้จัดตั้งรัฐบาลได้ไหมคะ
ยอดรวมก็น่าจะยังคงเป็นพรรคใหญ่อันดับต้นๆของสภาครับ มีโอกาสได้ที่นั่งราวๆ 150 ที่นั่งขึ้นไป
อืม
แต่เป้าหมายแลนด์สไลด์ที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ น่าจะยังเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆครับ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิด ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ มีอะไรที่ควรจับตาเป็นพิเศษ หรือมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
มี 3 ข้อที่อยากจะแนะนำครับ ข้อแรกคือ พยายามมองข้ามดราม่ารายวัน
ค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินภาพรวมทั้งหมดจากคลิปไวรัลแค่คลิปเดียว ไม่ว่าจะเป็นคลิปคนไล่หรือคอมเมนต์เชียร์ใน TikTok ก็ตาม มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของภาพทั้งหมด
ข้อ 2ล่ะคะ
ข้อที่ 2 จับตาดูพลังเงียบ หรือ undecided voter กลุ่ม 40%ที่เราคุยกันในนิดาโพลให้ดีครับ
กลุ่มชี้ขาด
ใช่ครับ เพราะคนกลุ่มนี้คือตัวแปรที่จะตัดสินผลการเลือกตั้งที่แท้จริง และข้อสุดท้าย ตรวจสอบแหล่งข่าวให้ดีเสมอครับ โดยเฉพาะในช่วงใกล้เลือกตั้ง ปฏิบัติการ I.O. น่าจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นอีกเยอะเลย
ชัดเจนมากค่ะ
จากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ชัดว่า สมรภูมิสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้ คือการต่อสู้ระหว่างกระแสกับกระสุน
อืม
และระหว่างโลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์คำถามที่น่าคิดต่อ และเราจะได้คำตอบกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็คือ ในการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ กลไกการเมืองแบบดั้งเดิมของไทยอย่างระบบบ้านใหญ่ ที่อยู่คู่กับการเมืองไทยมานานแสนนาน จะยังคงทรงพลังอยู่ได้ หรือสุดท้ายแล้ว พลังของอุดมการณ์ที่ขับเคลื่อนผ่านคนรุ่นใหม่และเทคโนโลยี จะสามารถทลายกำแพงนั้นลงได้เป็นครั้งแรก ผลลัพธ์ในวันนั้นอาจเป็นตัวชี้วัดอนาคตภูมิทัศน์การเมืองไทยไปอีกหลายทศวรรษเลยทีเดียวครับ